เหตุผลแรกอันดับแรกเลยเป็นคนชอบเดินทาง ผมว่าใช้คำว่าตัวเองเร่ร่อน ผมเป็นผู้จัดการโรงงานก่อนออกมาเงินเดือน 50,000 กับตอนนี้ผมเฉลี่ยตัวเองเลยค่าแรงขั้นต่ำไอ้เงินเดือน300กว่าบาทนะเฮ้ยผมมีความสุขกว่าเงินเดือน 50,000 นะ สมัยทำงานเนี่ย กว่าจะนอนได้ มีเรื่องให้คิด ไปไม่หมดกลับกลายว่ามาวันนี้ ผมกินอร่อยนอนหลับ นั่นอ่ะมันบอกให้มันบ่งชี้ให้รู้เลยว่าเฮ้ยความสุขมันอยู่ตรงไหนความสุขมันอยู่ตรงไหนความสุขมันอยู่ตรงไหน
ลุงแอ๊ดใช้ชีวิตเร่ร่อนค่ำไหนนอนนั่นมากี่ปีแล้ว
จะเข้าปีที่2แล้วเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนก็ได้นอนที่ไหนก็ได้ไม่เลือกข้างถนนก็เคยนอน เหตุผลแรกอันดับแรกเลยด้วยความชอบแล้วกัน ชอบเป็นคนชอบ เดินทางบ้านผมมีนาผมมี แต่เพียงแต่ว่าผมอยากเดินทางแค่นั้นเองอยากท่องเที่ยว ผมไม่ได้กลับบ้าน6 ปีกว่าก่อนนั้นทำงานก็ไม่ได้กลับออกจากงานโรงงานก็จับรถคันนี้มาเลย
มันมาเป็นรถคันนี้ได้ยังไง
ด้วยว่าพื้นฐานเราไม่ค่อยรู้เรื่องมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่
ครับ
เปิด Google เลย เปิดไปเปิดมาไปเจอ CUBHOUSE ปกติเราไปร้านขายมอเตอร์ไซค์ก็มอเตอร์ไซค์พลึดเลยใช่ไหมหน้าร้านแต่
<laughs> ใช่
CUBHOUSE เนี่ยเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ มันเป็นร้านขายกาแฟ มีกาแฟมี ของตกแต่งมอเตอร์ไซค์มีแฟชั่นอะไรประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ครับ
นะมันแปลกเว้ย CUBHOUSE ขายกาแฟ มีมอเตอร์ไซค์ด้วยเว้ย แล้วเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นที่ไม่ได้ว่ามีทั่วๆไปมันไม่ธรรมดาเหมือนเขาอะ มันเป็นอะไรที่ เหมาะกับคนที่มี ความอยากในการเดินทาง
สรุปแล้วCUBHOUSEคือ
ร้านขายมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ธรรมดา
อันนั้นคือเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทาง
ใช่ เดินทางใช่
ลุงแอ๊ดตั้งชื่อ C125 คันนี้ว่า
เจ้าเทา
เจ้าเทาเข้ามาเติมเต็มลุงยังไงบ้าง
เป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิตอะเนาะเพราะว่าถ้าไม่มีเขา การเดินทางมันคงไม่ได้อย่างนี้ การเวลาเจ้าเทาเนี่ยรับทั้งในเรื่องของ เพื่อนซีในการเดินทางพร้อมๆกับเป็นสถานที่ หาเงินมาใช้จ่าย
อ๋อ ก็มีหน้าที่แบกกาแฟไปด้วยเพื่อจะ
แบกกาแฟแบกของ
มาตั้งร้านกาแฟ
ใช่
กิจวัตรประจำวันของลุงแอ๊ดเป็นยังไงบ้างแต่ละวัน
ก็ตื่นเช้ามาก็หุงข้าวเตรียมของเสร็จเรียบร้อยก็มาผมก็จะเริ่มตั้งร้าน พอตั้งร้านเสร็จปุ๊บผมก็จะต้มกาแฟดริปกาแฟมานั่งกินชิวๆอย่างนี้แหละ
มาเช้านี่ไม่ใช่มามีลูกค้า
ไม่มี
แล้วเรามาทำไมแต่เช้า
มานั่งกินกาแฟ <laughs> ผมขายกาแฟได้วันละ 1-5 แก้วตีเฉลี่ยสัก30 บาท40 บาท
30 บาท 3 5 15 150 บาท
มีใครเขาทำมาผมอยู่ได้ตั้ง3 เดือน จ
<laughs>
นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายด้วยกันน่ะเขาบอกว่าลุง ไปขายน้ำตกมวกเหล็กไหมน้ำตกอะไรวะเจ็ดสาวน้อยไหม
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปผมมีญาติอยู่แถวนั้นเขาเห็นเรามาขายไม่ได้
เออ สงสารเรา
ใช่ผมบอก ไม่ต้องซีเรียสนะผมไม่ได้ซีเรียสผมมาพักผ่อน
ที่แรกก็ไม่รู้ <laughs> ว่าลุงมาจากไหน <laughs> ฝนตกก็คือนั่งกลางร่มอ่ะกลางร่มอันเดียวอะตกแรงๆอ่ะบอกให้เรียกเข้าร่มก็ไม่ยอมเข้า
ทีแรกเขาเข้าใจว่าผมเป็นคนมีปัญหามาจากที่อื่นปัญหาชีวิต
เออ
บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมมีปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวเลยมาใช้ชีวิตธรรมดา ไม่ใช่โอเคผมมีปัญหาแต่มันไม่ใช่ประเด็นของปัญหาก็คือผมมีโอกาสมีเวลาที่จะทำแล้ว ผมก็ทำ
ตอนเจอครั้งแรกยังบอก เอ๊ะ ลุงคนนี้มาจากไหนเนี่ย ก็เลยเข้าไปถามเขาว่าลุงมาจากไหน ลุงก็มาเรื่อยๆเขาว่า เอ๊ะ แกขี่รถมาคนเดียว แล้วก็มันนอนกันค่ำกลางคืน
เออ
แกปลดเกษียณแกก็เลยมาอยากมาลงขายกาแฟดูอะไรอย่างเงี้ย มันสนุก
แล้วถ้าเทียบชีวิตระหว่างตอนช่วงแบบ ชีวิตธรรมดาเป็นมนุษย์เงินเดือนกับชีวิตช่วงนี้ที่แบบชีวิตไม่ธรรมดาแล้วกัน
เอาแค่คำว่า กินได้นอนหลับ
กินได้นอนหลับ
ใช่
ครับ
สมัยทำงานเนี่ยกว่าจะนอนได้ มีเรื่องให้คิด ไปไม่หมด กินก็กินไม่อร่อย ผมว่าอาหารที่นู่นอาจจะดีกว่าที่นี่ด้วย
อืม
เพราะว่ามันมีให้เลือกเยอะอยู่ในเมือง
ครับผม
กลับกลายว่ามาวันนี้ ผมกินอร่อยนอนหลับ
อาหารก็ธรรมดา
อาหารก็ธรรมดา
ครับ
นี่มันบ่งชี้ให้ชัดเจนเลย
ตอนที่ทำงานอยู่มีโรคอยู่กี่โรคนะ
ทำงาน ห้าโรคเบาหวานไขมัน
ห้าโรค
ความดันเลือดจางไอ้ไทรอยด์เนี่ยทำให้ผมผอมปกติผมจะไม่ผอมนะ
ไทรอยด์
ไทรอยด์5โรค
อ๋อ
ซึ่ง5โรคเนี่ย กินยา4เวลา มาอยู่อย่างนี้มันทำไมไม่มีอาการให้เราเห็นเลย
ครับ
แต่สมัยทำงานทำไมไม่ได้กินยามีอาการทุกทีเลยนั่นน่ะมันบอกให้มันบ่งชี้ให้รู้เลยว่าเฮ้ยมันความสุขมันอยู่ตรงไหน
อ่า อ่า
ทุกวันนี้ปีเกือบ2 ปีแล้วผมยังไม่เคยไปหาหมอเลย
ยาก็ไม่กิน
ยาก็ไม่กิน
โดยรวมมวลทั้งหมดคือ ชีวิตไม่ธรรมดาช่วงนี้มีความสุขกว่าช่วงนั้น
ใช่เลยใช่เลย
<laughs> ผมสรุปให้ตรงไหม
ใช่เลย ตรงเลยตรงเป๊ะเลย มีเงินมากน้อยมันไม่ได้บ่งชี้ว่าจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขมันอยู่ที่ เราด้วย ผมว่าความฝันเนี่ยมันสามารถทำได้จนถึงวันที่เรา ไป อายุ60 80ทำได้หมด ผมจะเดินทางจน วันสุดท้าย